วันนี้เรามาย่างเนื้อหนอกกินกันค่ะ เนื้อหนอกจะมีส่วนที่เป็นไขมันแทรกอยู่นิดหน่อย เวลาเอาไปย่างจะมีมันหยดออกมาติ๊งติ๊งติ๊งด้วย จะไม่ค่อยเยอะนะคะ มันจะมีนิดๆหน่อยๆเท่านั้น เนื้อจะเป็นเส้นเรียงตัวสวยมากค่ะ เวลาหั่นอย่าหั่นตามเส้นนะคะ ให้หั่นขวางเส้นค่ะ นี้จะไม่มีวิธีการหั่นเนื้อให้ดูนะ แต่มีบางคลิปที่เคยหั่นให้ดูแล้วนะทุกคน เนื้อหนอกคือส่วนไหนลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตเองนะคะ ตอนนี้เรามาจิ้มเนื้อให้เนื้อเป็นรูพรุน เวลาหมักเครื่องจะได้แทรกซึมเข้าไปง่ายๆ มา เรามาโขลกสามเกลอกันก่อน รากผักชี กระเทียม พริกไทยก็มา โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะ ละเอียดประมาณนี้นะคะทุกคน เรามาเตรียมหมักกันเลยค่ะ สามเกลอที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลยนะ ตามต่อด้วยผงปรุงรสนะคะ 2 ช้อนชา แล้วก็ผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะ เติมซีอิ๊วขาวลงไป 1 ช้อนชานะ ตามต่อด้วยซอสหอยนะคะ ซอสหอยเราจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะ สูตรนี้เราต้องการให้เนื้อนุ่มด้วยนะคะ เราจะต้องหมักด้วยนมนะ ใส่นมลงไปให้ท่วมเนื้อนะคะทุกคน แล้วหมักเนื้อไว้ประมาณ 30 นาทีนะ ครบเวลาที่กำหนดแล้วเราก็เอามาลงเตาได้เลย วันนี้ชนัดดาจะใช้หม้ออบลมร้อนนะ ใช้ไฟ 180 องศา ใช้เวลา 15 นาทีนะ พอครบเวลาที่กำหนดแล้วเราก็มากลับด้านกันเลย จริงนะก็อยากใช้เตาถ่านนะ แต่ไม่สะดวกในการดังไฟ <laughs> เป็นคนก่อไฟไม่ค่อยเก่งค่ะทุกคน รอบนี้ใช้ไฟ 180 องศา ใช้เวลาอยู่ที่ 10 นาทีนะ ครบเวลาแล้วเปิดขึ้นมา โอ้ยหอมห่วยห่วย ชนัดดา เธอไม่ได้เรียนวิชา กพอ สลน สปช หรอ ชื่อวิชาแต่ละวิชาบอกอายุได้เลย ไหนๆ ใครเคยเรียนวิชานี้บ้างยกมือขึ้น ชนัดดาเคยเรียนนะ แต่ว่าคืนคุณครูไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำแจ่วเพี้ยกันนะทุกคน มันก็สิขมอ่ำหล่ำจักหน่อย แต่มันแซ่บได้ละสาว เธอลองซิมเบิ่งไป ถ้ายังบ่ลองต้องซิมต้องซิมนะ ใส่ดีวัวสำเร็จรูปลงไปสักนิดนึง โอ้ยขมอ่ำหล่ำ นางลืมใส่ผงนัวลงไป ใส่ผงนัวลงไปสักนิดนึงนะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หอมห่วยๆ ไป เราไปแซ่บกันเลย